สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวแล้วก็แนะนำกระเป๋าของ BAM นะครับ ที่เป็นทรง Hightech Oblong นะครับก็คือภาษาฝรั่งเศสแปลว่าสี่เหลี่ยมนะ เราจะให้ดูครับตัวนี้เป็น Oblong ที่เป็นสีทวิตนะครับแล้วก็เป็น Hightech รุ่น Hightech ก็คือเทคโนโลยีที่ค่อนข้างมีความเบา แล้วก็สามารถเก็บอากาศได้ค่อนข้างดี ป้องกันความชื้นได้ดี ตัว Oblong เนี่ยครับ Oblong จะเป็นลักษณะแบบตัวล็อกที่เป็นโค้ดนะฮะถ้าซูมเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวจะให้ดู ตัวล็อกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นโค้ด แล้วก็เปิดด้านในให้ดูนะ ด้านในเขาก็จะบุด้วยผ้าพานามาที่เป็นผ้าที่ให้ความเย็น รุ่น Oblong เนี่ยครับจะมีลักษณะพิเศษคือ เดี๋ยวให้ดูนะเขาจะมีกระเป๋า สำหรับใส่พวกอ c เซสซอรี่ทั้งหลายนะครับอย่างสนอะไรพวกนี้สาย แล้วก็มีตัวที่เป็น บริเวณเขาเรียกว่าบริเวณช่วงรองด้าน upper belt นะฮะให้ดูของวิโอลา ตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับขยายได้ตามความต้องการได้ถึง 17 นิ้วเลยเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาแน่นอนถ้าเป็นทรงอย่างนี้นะ 17 นิ้วคือใส่ได้แน่ นะครับ อันนี้คือที่ผมใส่นี่คือ 16 ครึ่งนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็จะวางไว้ตำแหน่งตรงนี้ ถ้ากล้องเห็นเนี่ย ขออนุญาตแกะตัวนี้ก่อน อันนี้เขาจะมีตีนตุ๊กแกให้นะครับบริเวณด้านหลัง แต่ว่าก่อนที่เราจะใช้งานเราจะต้องลอกตัวตีนตุ๊กแกนี่ออกก่อนนะครับ มีด้วยกัน 3 อัน ลอกตีนตุ๊กแกออกก่อน แล้วเราถึงจะวางตีนตุ๊กแกเข้าไปบริเวณนี้ แต่ว่าก่อนจะวางเราต้องวัดกับตัววิโอลาก่อนวิธีใส่ก็คือกระชับของวิโอลาของเราเนี่ยเราใส่เข้าไปที่บริเวณคอก่อน แล้วก็กดลงไปเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ตำแหน่งตรงนี้ละเรียบร้อย แล้วเราก็ถึงจะมาใส่ที่ตรงคอเพื่อล็อกทำการล็อก นะครับ นี่คือลักษณะของ Oblong ส่วนกระเป๋าด้านนี้ก็จะมีตัวตีนตุ๊กแกอีกเหมือนกันนะครับ ให้มาติดอยู่บริเวณด้าน ข้างด้านนี้นะครับ ในตัวกระเป๋านี่รู้สึกเราจะใส่สายสะพายไว้ให้นะฮะในนี้ ก็เป็นลักษณะเหมือนเดิมครับ backpack เดี๋ยวด้านที่เป็นหมอนรองเนี่ยครับที่เป็น pillow ตรงนี้ครับ ก็จะมีที่ใส่ ตัว shoulder rest ซึ่งเราเอาก่อนใส่ไวโอลินเนี่ยเราก็จะแพ็ค shoulder rest เข้าไปก่อนนะ ลักษณะการใส่นะครับ แล้วก็ล็อกตรงนี้ จะเป็นลักษณะนี้แล้วเราถึงจะใส่ตัววิโอลาเข้ามานะครับ ก็จะดูแข็งแรงมั่นคง แล้วก็เราก็ใส่ตัวที่เป็นกระเป๋า บริเวณด้านข้างเพื่อจะไม่เกะกะนะครับ ก็จะเก็บตีนตุ๊กแกไว้ตรงนี้ แล้วทำการปิด ตัวกระเป๋า เป็นลักษณะล็อกโค้ดนะครับ จะแตกต่างกับตัวที่เป็นของทรง contour contour นั้นจะไม่มีล็อกโค้ดนะ แล้วเราก็จะมี สาธิตวิธีการ แพ็คแบบ backpack ให้ดู เช่นเดิมครับก็คือ backpack เนี่ยจะมีการดีไซน์ตัวนี้ไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ไปขูดกับตัวบริเวณแผ่นหลัง เราก็เอาตัวด้านในนะครับเข้า แล้วไปเกี่ยวคล้อง นะครับ ถ้าเราต้องการเพื่อความมั่นใจเราสามารถหมุนล็อกให้แน่นได้อีกด้วยนะครับแต่ตอนนี้ผมจะใส่คร่าวๆไว้ให้ดูก่อน นี้เราก็หมุนล็อกนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็เช่นกันเช่นเดียวกัน เราก็จะจับวางหงายขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ ดูบริเวณที่เป็นตัว โค้งด้านในนะครับเกี่ยวเข้าด้านใน เราล่นขึ้นมาก่อน ก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้ คือตัวนี้จะถูกรองโดยตัวนวมที่เป็น backpack แผ่นหลังนะ เป็นแผ่นแล้วเราก็มาคล้องตัวนี้ แล้วก็หมุนล็อกนะครับ เราทำการ ใส่ให้ดูว่า อันนี้กดลงมานิดนึงครับ ก็จะมีน้ำหนักที่เยอะกว่ารุ่นที่เป็น contour นะครับสำหรับรุ่นที่เป็น oblong ใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ได้ความสวยงาม นะครับบริเวณด้านข้าง สวยงาม มีตรวจลงก็มีความมั่นคงครับไม่มี ความรู้สึกว่ามันจะบาดหัวไหล่เรา น้ำหนักโดยเฉลี่ยก็ถือว่ายังเบาอยู่แต่ว่าจะหนักกว่ารุ่นที่เป็น contour ถ้าสำหรับคนที่เป็นมืออาชีพหน่อยก็จะแนะนำว่าเป็นทรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าต้องการความคล่องตัวก็จะแนะนำเป็นทรง contour สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็กด Subscribe บริเวณด้านล่างอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปนะครับ